สวัสดีค่ะ อยู่กับแอดโบนะคะ ในคลิปนี้แอดโบจะมาทำการรีวิวตัวซิลิโคนหรือสารนำความร้อนนะคะ ของ Corsair รุ่น TM30 ค่ะ ตัวซิลิโคนหรือสารนำความร้อนนะคะ เป็นตัวที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการนำความร้อนของตัวชิปนะคะ ไปยังชุดระบายความร้อนเพื่อที่จะเพิ่มให้เกิดความเย็นมากยิ่งขึ้นค่ะ ในตัว TM30 ตัวนี้นะคะ สามารถใช้ได้กับอุปกรณ์หลากหลายชนิดนะคะ ทั้ง CPU VGA Chipset นะคะ และตัวนี้เนี่ยก็มีค่าสัมประสิทธิ์การนำความร้อนอยู่ที่ 3.8 ค่ะ ทางด้านแพ็กเกจนะคะ ก็จะมาเป็นสีดำเหลืองนะคะ ตามสไตล์ของ Corsair ค่ะ ทางด้านฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปการใช้งานนะคะของตัวซิลิโคน ทางตรงกลางนะคะ ก็เป็นตัว TM30 นะคะ มาในรูปแบบเป็นหลอดเข็มฉีดยานะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดกับสีเหลือง ทางด้านตัวสีเหลืองด้านบนนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์แบรนด์ยี่ห้อ Corsair นะคะ ทางสีดำด้านล่างเนี่ยเป็นชื่อรุ่นนะคะ TM30 ค่ะ ตัวนี้เนี่ยมีความจุนะคะอยู่ที่ 2.5 กรัมค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะมีการ test นะคะ การใช้งานจริงให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะ แต่ว่า
โอเค เดี๋ยวเรื่องของการใช้งานนะครับ เดี๋ยว ADBIG จะเป็นคนทดสอบให้ดูกันแล้วกัน
ใช่ค่ะ
นะว่ามันจะช่วยระบายความร้อนและเพิ่มประสิทธิภาพของการ์ดจอได้มากน้อยแค่ไหนครับ เดี๋ยวเราตามไปดูได้เลยครับผม
ไปดูกันเลย
โอเคครับ ก่อนที่จะไปทดสอบเดี๋ยวเราจะ ทำการทดสอบด้วยการใช้ซิลิโคน TM30 เนี่ย ใส่กับการ์ดจอนะครับปกติเขาจะใส่กับพวก
ค่ะ
CPU อะไรแบบนี้เราไม่เอา เราเปลี่ยนการ์ดจอแล้วกัน แล้วการ์ดจอตัวนี้ก็เป็นการ์ดจอที่เปรียบได้กับพวกการ์ดจอมือ2ที่เขาเรียกว่ามีขายตามท้องตลาดด้วย นะ
ค่ะ
จะได้ เป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวจะให้แอดโบได้ลงมือทำเลยนะฮะวิธีการก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวขันน็อตตาม นี่เลยครับ ช่วยกันทำดีกว่า จะได้เร็วๆ นี่นะครับ คือ ถามว่าเฮ้ยทำไม เปลี่ยนซิลิโคนกับการ์ดจอจะหมดประกันหรือเปล่านะครับ ถ้าเราทำด้วยความระมัดระวังนะฮะ แล้วก็ ไม่มีวอยด้านหลังนะฮะ ก็จะเรียกว่าประกันก็จะไม่ขาดนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือการขันน็อตทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
ต่อมาเนี่ยเราก็ต้องทำการแยกส่วนระหว่างตัวชุดระบายความร้อนด้านบนนะครับ กับตัว PCB ที่อยู่บริเวณด้านหลังนะครับ ตอนแกะเนี่ยมันก็อาจจะ ต้องใช้แรงนิดหนึ่งนะครับนี่ฮะต้องดึงออกมาแบบนี้นี่ฮะก็จะแยกส่วนฮาร์ดแวร์ออกมาได้แล้วนะครับกับชุดระบายความร้อนเนาะอันนี้ก็เป็นภาคของตัวพวกฮาร์ดแวร์ก็จะมีเขาเรียกว่า
ค่ะ
แผ่นนำความร้อนนะครับ แล้วก็จะมีสารนำความร้อนตรงนี้หน้าสัมผัสจะเป็นทองแดงยกตัวอย่างตัวนี้จะเป็น 1070 Ti นะครับวิธีการทาซิลิโคนในกลุ่มของการ์ดจอก็คือต้องเช็ดทำความสะอาดเนี่ยครับนี่ในบริเวณซิลิโคนเก่าที่เขาทามาจากโรงงานออกให้หมดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนซิลิโคน แทนที่แล้วก็ประกบกับขันน็อตกลับแค่นั้นเองไม่ยากนะครับ
ค่ะ
อย่างตัวนี้ ถือว่าขันน็อตประมาณสัก 6-7 ตัวนะครับก็สามารถ เข้าถึงฮาร์ดแวร์ด้านในแล้วแล้วของ Zotac เองก็จะมีบริเวณภาคจ่ายไฟต่างๆที่มีการระบายความร้อนด้วยโอเคครับเดี๋ยวเราทิชชู่มาเช็ดทำความสะอาดกันเดี๋ยวให้โบเช็ดในฝั่งของ บนนี้นะครับนั่นก็คือตัวหน้าสัมผัสทองแดงเดี๋ยว ADBIG จะเช็ดในส่วนของตัว ที่เป็น chipset นะครับเอาเลยครับวนครับเช็ดวนครับตรงนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเป็นหน้าสัมผัสนะครับจะไม่มีชิ้นส่วนฮาร์ดแวร์นะครับแต่ถ้าเป็นชิ้นส่วนของ เนี่ยครับตัวชิปเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึง อาจจะ ถ้าเบามือหน่อยนะฮะถ้าแรงไปอาจจะทำให้ชิ้นส่วน ในบริเวณนี้เสียหายได้นะครับ โอเคฮะ นี่ครับเราจะทำความสะอาดกันในประมาณนี้พอนะครับเราจะไม่เรียกว่าขัดแบบให้มันเนียนกริบนะครับไม่ต้องห่วงไปเพราะว่าตัวซิลิโคนไม่นำไฟฟ้ามันจะไม่มีผลต่อด้านข้างนะครับบางคนถ้าเห็นแล้วอาจจะแบบมันไม่ใช่อ่ะก็อาจจะขัดเพิ่มให้มันสะอาดกว่านี้ก็ได้นะครับหรือบางเจ้าเขาก็จะมีแอลกอฮอล์ที่เช็ดทำความสะอาดมาแต่ในเบื้องต้นแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับเพราะเราใช้ซิลิโคนแบบธรรมดา นี่นะครับวิธีการทาซิลิโคนในฝั่งของการ์ดจอนะครับก็ไม่ยากอย่างตัวนี้เดี๋ยวให้โบแกะนิดหนึ่ง ตัวนี้หลอดหนึ่ง290นะครับก็ใช้ได้ประมาณ 5-6 ครั้งนะครับตัวหลอดจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ก็ข้างหลังก็จะมีขีดนะครับปริมาณนี่ส่วนใหญ่ขีดพวกนี้จะเป็นตัวบอกว่าจะใช้ได้กี่ครั้งนะครับหลักๆคือ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง5ครั้งอันนี้คือเกณฑ์วัดของในฝั่งประมาณพวก CPU ปกติทั่วไปนะครับแต่วันนี้เราจะใช้การ์ดจอในการทาการ์ดจอนะครับการทาการ์ดจอก็มันมีหลายแบบเนาะจะทากากบาทนะครับเป็นแบบกากบาทก็ได้เป็นแนวตรงหรือเป็นหยดตรงกลางก็ได้แต่สำหรับบิ๊กมองว่าวิธีที่ดีที่สุดก็จะเป็นการแบบว่าแปะแปะแปะไปจนทั่วชิปนะครับแบบไม่ต้องหนามากลองดูกันนะครับ เนี่ยฮะก็จะ บางคนก็จะทาตรงกลางแบบนี้ แล้วก็ให้ตัว หน้าสัมผัสนะครับเป็นตัวประสานกันแต่ของไอ้บิ๊กจะ ประมาณนี้ฮะ จะให้มันทั่วๆหน่อยนึงหรือบางคนก็จะใช้เป็น ไม้พายนะฮะมาเกลี่ยก็ได้นะครับ นี่ครับ คือไม่ต้องห่วงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะไม่เรียบหรือเปล่านะครับเพราะว่า ตัวหน้าสัมผัสกับตัวชิปเนี่ยเวลามันบีบ เวลามันประสานกันเนี่ยมันจะเป็นตัวแผ่ ซิลิโคนให้เองให้ทั่วถึงนั่นเองนะครับ เนี่ยก็จะ ประมาณนี้นะครับ ความร้อนที่ลองทดสอบดู ก่อนที่จะมาทากันก็จะอยู่สักประมาณช่วง 71 องศานะครับ สังเกตดูครับ เกจที่หายไปตรงนี้นะฮะ ก็จะ 1 2 3 4 เนี่ยฮะ จะหายไปประมาณขีดหนึ่ง
ค่ะ
ก็ใช้ได้อีกประมาณสัก 5 ครั้งนะครับ 290 หาร 5 ได้เท่าไหร่ครับ 300 หาร 5
60
60 ประมาณครั้งละ 60 บาท
ค่ะ
นะครับสำหรับสารซิลิโคนนำความร้อนตัวนี้อ่ะหลังจากนั้นนะครับให้เราเอาชุดระบายความร้อนเนี่ยใส่คืนที่นะครับ ต้องจัดทรงในส่วนของตัวชุดระบายความร้อนของตัวเม็ดแรมกับภาคจ่ายไฟนิดหนึ่งให้มันเข้าที่นะครับ อย่าแกะออกไปนะครับ เพราะว่าถ้าแกะออกไปเนี่ยตัวเม็ดแรมเนี่ยจะไม่ได้รับการระบายความร้อน มันก็อาจจะร้อนเกินหรือจะทำให้ก๊าซเสียหายได้ต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ประกบกลับเข้าไปครับ แบบนี้นะฮะ บางคนถ้างานละเอียดหน่อยก็จะถอดสายไฟออกมาปัดฝุ่นทำความสะอาดด้วยแต่การ์ดของเราที่ ADBIG ใช้อยู่เนี่ยก็จะเป็นการ์ดที่ใช้เองนะครับเลยฝุ่นก็จะไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวให้แอดโบกับ ADBIG เนี่ยรวมเงินมันกว่านะครับ รวมเงินขันน็อตนะฮะตัวสกรูน็อตของตัวการ์ดจอก็จะเป็นแบบมีสปริงนะครับ มีสปริงแบบนี้ มันก็จะไม่เหมือนกับน็อตบนเมนบอร์ดนะครับ มันก็จะยืดหยุ่นนิดนึงในการขันนะครับไม่ต้องกลัวไป แต่เบามือหน่อยนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก เอาให้พอตึงมือพอ แล้วก็ใช้ไขควงปากแฉกที่มีขนาดโอเคหน่อยนะครับ
อุ้ย
เนี่ยการ์ดจอของ Zotac เนี่ยจะ maintenance ค่อนข้างง่ายนะครับ อ้าวทำไมน็อตเหลือตัวนึงครับ
มันเหลือ
ฮะ ไม่ใช่ล้อเล่นนะฮะ ไม่ใช่น็อตเหลือครับ พอดีเราจะทาอีกตัวด้วยนะคือ 1060
อ๋อค่ะ
ตัวนี้เราขันออกมาแล้วนะครับ เราจะดูว่าตอนแรกเราทำตัวไหนไง เราก็เลยเอาตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับ อ่ะโอเค นี่ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าบริเวณด้านในนะครับ แนบสนิทเรียบร้อยไร้ปัญหา เดี๋ยวเรามาลองทดสอบดูกันดีกว่าว่าความร้อนจาก 71 องศาในการ full load ของการ์ดจอจะเหลือเท่าไหร่ครับโอเคครับ เห็นถึงประสิทธิภาพไปแล้วเนาะ ความแตกต่างนะครับ ระหว่างตัวการ์ดจอ 1070 Ti ที่ใช้ซิลิโคน TM30 กับไม่ใช้ TM30 นะครับ ซึ่งใช้การ์ดจอจาก Zotac เป็น reference ต้องบอกว่าความแตกต่างจะอยู่ราวๆสัก 3-4 องศานะครับ ซึ่งถามว่ามีความแตกต่างในการใช้งานไหม โดยส่วนตัวผมมองว่าถ้าใช้งานในลักษณะของการใช้งานในเคสปิดนะครับ ความ ห่างของอุณหภูมิจะยิ่งมีมากขึ้นกว่านี้นะครับในการทดสอบของ ADBIG นั้นจะเป็นลักษณะของเคสเปิด Open Air นะครับทำให้การระบายความร้อนจะดีกว่าปกตินะครับดังนั้นใครที่อยากจะลดความร้อนในส่วนของตัวการ์ดจอรวมถึง CPU แบบที่ไม่จำเป็นไปต้องใช้โลหะเหลวเหมือนที่ ADBIG เคยทำซึ่งมันอาจจะมีความเสี่ยงในการใช้งานหรือการติดตั้งได้ลองหันมาใช้เป็นซิลิโคนอย่าง TM30 ก็เพียงพอต่อการลดความร้อนของ CPU แล้วนะครับครั้งหนึ่งตีง่ายๆนะครับประมาณ 50-60 บาท ก็ลดความร้อนไปได้อยู่พอสมควรทีเดียวหรือทางเลือกในการระบายความร้อนนะครับของซิลิโคนต่างๆยังมีอีกมากมายเลยนะอย่างของ Kingpin อย่างของ Gelid เยอะแยะมากมายครับแต่ของ Corsair บอกได้เลยว่าราคาถูกที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ใช้งานค่อนข้างง่ายมากๆด้วยครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับซิลิโคน TM30 Corsair ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนใครอยากให้แอดโบมารีวิวอะไรรวมถึงอยากให้ ADBIG มารีวิวอะไรพิมพ์ไว้ด้านล่างได้เลยครับสวัสดีครับ